ລາວບໍ່ຍອມ ເມືອ
ນີ້
เรายอมเงินนะตุ
ถ้าบ่เห็นหน้าบ่เวียงเราอะ
เออถ้าบ่เวียงเข้ามา
ถ้าบ่เวียงเข้ามา
เจ้าอยู่ไสแล้วนี่ เออคันฉันมาแว่ไป ลุก
มันสวยเลย
โอ้ย
สิเมื่อคือบ่เมื่อถามจบเจือบัดนี้
ถ้าเบาเวียงเลย
อืม
ทายังแล้วทาอยู่นอกยังเว้าอยู่
ภายนอกก็ต้องมาหับข่อยจะได้
นะรถ
รถคอยอยู่ในนี่ ข้อยนี่แหละครับเจ้าเราถ่ายอยู่เนาะ เราออกไปพากรถเราไว้อยู่ห้านเอกึม
เดือดแล้วตอน
เดือนละ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่ห้องอ้ายจ้อยพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดเรื่องราวสิกลับบ้านกลับช่องกันบ่หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะได้ยินทีมงานว่า อ่ะพี่น้องไปมาทีมงานเพิ่นก็มาก่อนนะ
ฮอดไปนะ
บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปฟังเบิ่งนำทีมงาน
ไปบ่ได้
นี่พี่น้องเอ้ยเรื่องราวจักสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยทีมงานก็เพิ่นก็ เอ้าสบายดีทีมงาน
เพิ่นบ่อาบน้ำได้เพิ่น
สบายดีบ่บอส
สำบายดี
บ่าวคำไผใจเกินตื้อ
โดยสบายดีพ่อแพทย์
เลย
โอ้ย
อ๋อเอ้าสบายดี
บ่เห็นสองมื้อ
สบายดี <laughs> เลย โอ
ติดธุระพี่น้องเอ้ย
้นี่ทางนี้พี่น้องสบายดีเด้อเอ้ยหมดไอ้จอย
บอกให้
เลย
ลาเก็บเครื่องได้จอยเก็บเครื่องแล้วเรามาขึ้นท้ายรถเด้อ
โอ้นี่เลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ให้ขึ้นเทิงบ่ได้ให้เขาในเนาะ
ขอบในนี่แหล้วว่าเพื่อนเอาเครื่องของมาใช้ท้ายร้ถ
โอ
เดี๋ยวสิกลับบ้าน
มันสวยละ
เพิ่นสิเมื่อบ้านได้บัดนี้
โอ้
เพิ่นสิเมื่อบ้าน
ก็คือเมื่อบ้านนี่บ้านของไอ้จอยบ่
แม่เฒ่า บ้านแม่เฒ่าเพิ่น
บ้านแม่เฒ่าไอ้จอย
แม่น
โอ้
เพิ่นว่าบ้านเดียนไซเพิ่นว่าจักทางใดทางดงเห็น
เดียนไซ
แม่นภาคเซจำพรพุ่นบ่ข้อยว่าคือว่า
บ่ฮู้คือกันเด้อนี่ก็บ่เคยฮู้เด้
พ่อน้องแพทย์สิเมื่อนำเพิ่นบ่
อ่า
บ่หรือว่า
จังว่าย้านบ่ได้เมื่อบ่จัก เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่บดก็เหงาแล้วนี่นะ
เออ เป็นจั่งใดบ่คำไผ
ข้อยก็บ่ฮู้
แต่ว่าห้องนี้นี่สิย้าเลยเนาะย้ายไปเลย เมื่ออยู่พุ่นเลยบ่หรือว่าเมื่อเล่นซื่อๆไอ้จ้อย
บ่
ฮะ
เมื่อสงบอารมณ์เพิ่น
โอ
เมื่อส้งบสติอารมณ์
ເມືອ.
ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີບ່າວວຽງ. ກະໂດຍ ເພາະວ່າ ນັ້ນແຫຼະ ກໍຄືເອື້ອຍໝອດເວົ້າ ເອື້ອຍຢາກເມືອເນາະ. ໂດຍ. ກະຕອນນີ້ຢູ່ໃນຫ້ອງເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ໂດຍ ແຕ່ບ່າວວຽງຢູ່ໃສເນາະຕອນນີ້ຫະ? ຢູ່ໃນຕະຫຼາດ ຕະຫຼາດເຊໂນບໍ່? ໂດຍ ເພາະວ່າມັນຮອດເວລາທີ່ນັດໝາຍກັນແລ້ວອະ. ຕອນນີ້ມັນ 10 ໂມງແມ່ນບໍ່? ຍັງ
ເລີຍເວລາແລ້ວ ໄວໆ.
ໂດຍ ກະເອື້ອຍໝົດກະຢູ່ໃນຫ້ອງເນາະຕອນນີ້.
ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວລູກ ແລ້ວອາບນ້ຳ ທີ່ອາບກໍອາບ.
ພໍແພດໄດ້ 3 ນາທີໜຶ່ງ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແລ້ວທຸລະແລ້ວບໍ່ຕູ້ວຽງ?
ເຂົາບໍ່ຢາກອອກຂ່າວຫຼາຍເຈົ້າ.
ຕູ້ວຽງຫັ້ນໃດ?
ຕູ້ວຽງໃສຊິບໍ່ຢາກອອກຂ່າວ.
ບ່າວວຽງໄຊລາວບໍ່ຢາກອອກກ້ອງບໍ່?
ເລື່ອງຫຍັງ?
ເອົ້າ ໃຜນີ້?
ພໍ່ລູກ
ໃຜນີ້?
ພໍ່ລູກແຝດ.
ພໍ່ລູກແຝດມາໄດ້ມື້ໃດນີ້?
ຖາມເບົາອີ່ຫຼີດູ.
ຮະ? ເປັນໄດຄືມາມື້ນີ້?
ສະບາຍດີເດີ. ຕອບເພິ່ນໄດ້ແມ່.
ຮະ? ອອກມານຳທີມງານນີ້ແລ້ວ.
ວ່າງວຽກບໍ່?
ແມ່ນ ວ່າງວຽກອອກມາ.
ຄືບໍ່ໄດ້ເຫັນຫຼາຍມື້ພີ່ນ້ອງ.
ຄິດຮອດກັນຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ
ຜູ້ໃດຊິຄິດຮອດ ບໍ່ແມ່ນເມຍເນາະ ຕູ້ຄຳໄພ.
ບໍ່ແລ້ວ
ຢ່າຫຍອກກັນ ຢ່າຫຍອກກັນ.
ໝູ່ຄູ່.
ຖາມໄປໝົດພຸ້ນນາ ລາວຊິພ້ອມເມືອໄດ້ເດ້ດຽວນີ້ນະ.
ເອົ້າ ລາວເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງແລ້ວກໍກັບ ກໍເມືອເນາະ ຫຼືວ່າເມືອສະຫງົບສະຕິອາລົມກ່ອນ.
ລາວເປີດເພງຟັງ
ກັນເນາະ.
ບໍ່ວັດ ມີສັນຍານບໍ່ຢູ່ພຸ້ນ?
ໝົດແລ້ວ ຂ້ອຍຢາກນັ່ງສູງ.
ເປັນໄດເລື່ອງລາວນີ້ຄືວ່ານັ້ນ?
ຖາມເພິ່ນເລີຍ ເພິ່ນມາແຕ່ເຊົ້າ.
ເປັນໄດເບົາລິ ເລື່ອງລາວນະ ພໍຊິເລົ່າແດ່ຈັກໜ່ອຍ.
ເລື່ອງລາວໄປໃດເລົ່າ?
ຊິກັບບ້ານກັບໄປແບບໃດ? ເລົ່າແດ່ຈັກໜ່ອຍ.
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເດ້ ເພາະວ່າວານນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳໝູ່ ເວົ້າເລື່ອງມາວານນະ.
ອໍ
ຕ້ອງຖາມຕູ້ຄຳໄພ.
ແບບນັ້ນບໍ່ດຽວນີ້?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ຖາມອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ມົດລາວເປັນຫຍັງລາວຄືເວົ້າແນວນັ້ນເບົາລິ?
ລາວຄືຟັງເພງ.
ຮະ?
ບໍ່ຍັງມາລະບໍ່?
ລາວຖ້າຢູ່ນອກຫັ້ນ.
ຖ້າຢູ່ນອກ ຖ້າໄດ້ຈັ່ງໃດອະ ມາແລ້ວກະຖາມຂ້ອຍ ຄຳໜຶ່ງສອງຄຳ.
ລາວໄປຝາກໄວ້ ກະພັງນີ້ທຸກຄົນເວົ້າຫັ້ນ.
ເອົາ ອັນນີ້ຕາມຄລິບຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງ.
ໂອ້ຍ.
ไปโลดจะไปทางใดไปโลด
พ่อจ้อยเดือดบ่เดี๋ยวนี้
เดือดแฮงเด้เราบอกเราอาบน้ำหลาย
เราบ่ยอมอาบน้ำเนาะ
แม่น
ตอนนี้เดือดแฮงฟังเพลงพร้อมแล้วบ่ยอมอาบน้ำพร้อม
อ๋อ
เสียงไอ้จอยคือดังแห้งได้กินนี้มีนผูข่อยว่าเป็นพี่ชัง ข่อยก็เลยแล่นมาเบิ่งสบายดีพ่อน้องแพท
โดยไอ้จ้อยเราเดือดแฮงหน่อยหนึ่ง
เราบอกให้เมียอาบน้ำบ่
จักจั่งใดแล้วข้อยก็บ่รู้คือทำนองนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
เมี ยเราบ่ยอมอาบน้ำเลยเรา ก็ให้เราอาบเนาะทีนี้เนาะ
นี่ล่ะพี่น้องเนาะ หาดอกซาเล้งเพิ่นก็สิจอดปะไว้นี่คือเก่า ก็จะเมื่อซาเล้งนี่ เฮ็ดจั่งใดพ่อจ้อย ปะไว้นี่เนาะ กะว่าสิเมื่อดนบ่นี่
ยังวะ
ก็ยังบ่ทันว่าเนาะ มันเสียเด้ปะเมื่อดนเนาะ ซาเล้งจอดไว้นี่ล็อกไว้เด้ มีโซ่ล็อกอันนี้ไว้ พี่น้องเอ้ยเนาะรถพ่วง เพราะว่าประตูนี่เพิ่นก็เปิดตลอดประตูเป็นห้องแถวพี่น้องเนาะ
ว่าก็ว่า
ก็ย้านมันเสียมันหยังเด้ เฮาล็อกเฮาหยังไว้นะใครแน่
จังได้
เราบ่ยอมเมือเดี๋ยวนี้
ไอ้จ้อยเราสิอุ้มเอาได้ได
บอกอะไรไอ้จอยที่โจงที่แห่แล้วบ่ลุกอยู่นี่ฮะนะ
เราบ่ยอมเมือ
นี่
เรายอมเมื่อนะตู้
ถ้าบ่เห็นหน้าบ่เวียงเราอะ
ถ้าบ่เวียงเข้ามา
ถ้าบ่เวียงเข้ามา
เจ้าอยู่ไสเด้อนี่ แล้วคันฉันมาแว่ไป มาพาเราไป เจ้าก็คิดจังขี้ไป
นี่พี่น้อง
เราถ้าเห็นเจ้าเดี๋ยวนี้
ถ้าบ่เห็นหน้าบ่เวียงแล้วเราบ่ลุกแล้วบ่บอส
เราบ่เชื่อว่า
พากันถ่ายมันเหิงได้เหยมันบ่นั่นบ่
บ่นา
พายทางนั้น
เราบ่ยอมเมือจังหวะ
นะ ให้บ่
ให้เจ้านะเข้ามาชวนเอาเล้าเดี๋ยวนี้นะเล้าบ่ลุกขณะถามมันก็พอจ้อยก็ได้สิอันนั้นเพียง
เฮ้ยครับบ่จ้อยบอกบ่เวียงแหน่
มาชวนเอาแล้วจังไปป้ารถไว้
เพิ่น ว่าให้เจ้ามาเลยเพิ่นจะขึ้นรถเพิ่นบอก
วางแล้ววางแล้ว พี่น้องเอ้ย
เราบ่ยอมเราบ่
บ่ยอมเมื่อบ่ยอมเมื่อ ถ้าบ่เห็นหน้าบ่เวียงเข้ามาบ่เวียงกำลังสิเข้ามาบ่ตอนนี้บ่บอส
ฮะ
เดือดแล้ว
กำลังสิเข้ามาบ่ หรือว่าจะได้บ่เวียงใส่
อ่ะ
ไปเมื่อขึ้นรถนะ
บ่ได้ไปในยามแล้วนี่
ลุก
มันสวยเลย
โอ้ย
สิเมื่อคือบ่เมื่อถามจบเจือบัดนี้
ถ้าเบาเวียงนี่
ทายังแล้วทาอยู่นอกยังเว้าอยู่
ภายนอกก็ต้องมาหับกว่าจะได้นะ
นะอยู่รถคอยอยู่ในนี่ ข้อนี่แหละครับเจ้าเราถ่ายอยู่เนาะ เราออกไปพากรถเราไว้อยู่ห้านเอกึม
เดือดแล้วตอน
เดือดแล้ว
ไปขึ้นรถ
โอ้ยสบายดี
ก็จะไปใครให้นี่
บ่าวเวียงเราถ่าอยู่นอกพุทธ
หาเอานี่ไม่สิเอาหยังก็ได้
ถ้าทางเอ้ยมุดแต่กับทางไอ้จอย
ของที่จำเป็นบ่บ่บอส
เข้าไปสู่อยู่พุทธ
โดย
ของใช้จำเป็นนะเนาะ
แม่น
ตอนนี้
เพราะว่ามันขาดเหลือเนาะขาดน้ำมันรถก็บ่มีหยัง
มีข่อยมีทำมารถข่อยบ่ให้เจ้าออกน้ำดอกแบบนั้นนะมาขึ้นรถ
โดย
บ่ได้ให้ออกเพราะกีบเนาะ
บ่ให้ออกเพราะกีบ
ຫຼືວ່າເຈົ້າຢາກອາບນ້ຳບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຫຼືວ່າບໍ່ຍອມຂຶ້ນລົດ ໃຫ້ອາບນ້ຳກໍບໍ່ອາບ ບໍ່ຍອມຂຶ້ນລົດ.
ຂາດເຫຼືອດອກ ນ້ຳມັນນະ ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າເຕີມນຳຈັກກີບ.
ບໍ່ມີກໍຊິເກັບກັນໃຊ້ເນາະ ບໍ່ເນາະ.
ມີຜູ້ເຕີມໃຫ້ຕ່າງຫາກອີກລະ.
ໂອ້ ເອົາຊັ້ນນະ.
ໄດ້ຍິນບ່າວວຽງໄຊເລົ່າ. ອັນນີ້ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ໄດ໋ລະ. ເວົ້າເພິ່ນ ບ່າວວຽງໄຊບອກ ຂ້ອຍມີຜູ້ເຕີມນ້ຳມັນໃຫ້ ເອົາມາສົ່ງໃຫ້ໄດ້ນະ ເພິ່ນໃຫຍ່ເພິ່ນລະ.
ໂອ້ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ແຕ່ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າແລ້ວເພິ່ນ
ມັນກໍອຸ້ມຂຶ້ນບໍ່ເປັນແລ້ວເນາະ.
ຄັນລາວບໍ່ຍອມເມືອ
ບໍ່ ທາງອັນອ້າຍຈ້ອຍເພິ່ນໂຈມຂີ້ແຮ່ຍັງບໍ່ລຸກກິນນີ້ເນາະ.
ລາວບໍ່ຍອມເມືອເດ້.
ລາວບໍ່ຍອມເມືອ ຍັງຄິດຮອດຢູ່ຫ້ອງຢູ່ບໍ່ຈັກ.
ຈ້ອຍມາຊິຂາຍລົດໃຫ້ນີ້ເອົາ.
ເຄື່ອງລາວໄດ້ເອົາເບິດແລ້ວ.
ເອົາເຄື່ອງ
ເອົາແມ່ງກະຕໍກະຕານະ.
ນີ້
ລຸກແລ້ວໄໝ?
ລາວໂຈມຮອບສອງໄດ໋ນີ້.
ໄປເນາະ.
ມັດເມືອບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຮົາບໍ່ແມ່ນ
ມັນບໍ່ແມ່ນແນວມັດໃດນີ້ນະ.
ຢືນຢູ່ວ່າຫ້ວຍ.
ເອົາ ໂອ້ຍ ໂຈມລຸກຍັງ ລາວຍັງ
ນັ້ນ
ເອົາແບບນີ້ເລີຍ.
ເອົາແບບນີ້ເລີຍ ທາງນັ້ນໄປຂາຍປະຕູລໍ.
ຍັງຢູ່ນີ້.
ປວດຂີ້ປວດຍ່ຽວ ເປັນໄປໄດ້ບໍ່ເອົາ?
ມັນເປັນ
ໄປເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກ່ອນຊັ້ນນະ.
ໃຫ້ລາວເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳກ່ອນນະຈ້ອຍ.
ຂ້ອຍລະໄຂລົດແລ້ວຫັ້ນນະ.
ເອື້ອຍໝົດ ເອົາໄວ້ນີ້ ເຈົ້າບໍ່ຢາກເມືອບໍ່?
ເອີ
ບໍ່ຢາກເມືອກໍ
ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນີ້?
ເຈຍກັນວ່າບໍ່ຢາກເມືອ ໃຫ້ຂ້ອຍ
ເຮັດຈັ່ງໃດ?
ບັງຄັບກັນບໍ່ໄດ້.
ລາວບໍ່ທັນຢາກເມືອຕອນນີ້.
ຫຼືວ່າມືໃໝ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍແລ້ວແຕ່ຄວາມສະດວກຂອງເຈົ້າເນາະ.
ເພາະວ່າຊັກຫ້ອງກໍເປັນຫ້ອງລາວເຊົ່າ.
ແມ່ນ ຫ້ອງກໍຫ້ອງແຕ່ເຈົ້າເຊົ່າ ທາງທີມງານກໍບໍ່ໄດ້ບັງຄັບອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ.
ຄຸຍກັນແລ້ວແລ້ວ.
ຖ້າວ່າຖ້າເຈົ້າຄຸຍກັນແລ້ວແລ້ວກໍວ່າໄປ.
ໄອ້ຈ້ອຍນີ້ນະ ຄືວ່າຄຸຍກັນແລ້ວແລ້ວ.
ຄຸຍແລ້ວ ຫຼືວ່າເມືອ
ຖ້າເມືອກໍເກັບເຄື່ອງເກັບຂອງເນາະ.
ຄຸຍກັນແລ້ວແລ້ວວ່າເມືອ.
ເດ້ ບ່າວວຽງມາລະ.
ນັ້ນເດ້
ບ່າວວຽງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລາວລຸກແລ້ວໄດ໋ບັດນີ້ນະ.
ເວົ້າຍາກນະ ເວົ້ານຳຄົນຂີ້ເຫຼົ້າ ເວົ້າແນວ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮະ?
ເວົ້ານຳຄົນຂີ້ເຫຼົ້າລາວວ່າ.
ນີ້ ບ່າວວຽງມາແລ້ວນະ.
ນີ້ຍອມເມືອໄດ້ບ່າວວຽງ.
ໂຕ
ຈັກແລ້ວ ລາວ ອ້າຍຈ້ອຍອຸ້ມໂຈມສອງເທື່ອແລ້ວຍັງບໍ່ລຸກ.
ຢູ່ກັບເຈົ້າເປັນເທົ່າໃດປີແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ ຫາມາກິນນະ.
ກິນແລ້ວບັດມາກິນໄປເປັນແນວນີ້ ເວົ້າບໍ່ມີຟັງ.
ນີ້
ບ່າວວຽງ ມາຄຸຍກັບລາວຢູ່ເຈົ້ານະ ລາວຖ້າແຕ່ເຈົ້າໄດ໋.
ລາວບໍ່ຍອມ
ບໍ່ຢາກເມືອບໍ່?
ບໍ່
ບໍ່ເມືອບໍ່ເອີຍໝົດ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ
ບ່າວວຽງມາແລ້ວ ລາວສະບາຍດີແລ້ວເດ້.
ບໍ່ເມືອບໍ່ ຄືແນວໃດ?
ຢາກເມືອບ້ານເນາະ.
ອ້າວ ຄັນຊິເມືອກໍຂຶ້ນລົດເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍໝົດນະ ບໍ່ມີແບບວ່າຄ່ານ້ຳມັນລົດຫຍັງຊີ້.
ເອີ ນ້ຳມັນນະມັນບໍ່ຍາກດອກ ຊຸມເຮົາອັນນັ້ນເອງໄປ. ແມ່ນ
ໂດຍ
ຊຸມເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເຈົ້າເຕີມ.
ບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າເສຍຈັກກີບ.
ນົບເຈົ້າກໍຢ້ານບ່າວວຽງ.
ຢ້ານບ່າວວຽງມາຮັບແລ້ວເນາະ.
ບ່າວວຽງມາແລ້ວນົບເຈົ້າກໍ
ໂດຍ.
ຈະມາຮັບຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິເອົາລົດຈັກໄປຝາກໄວ້ນະ ເຮົາບໍ່ກ້າປະໄວ້ນີ້ ລົດຈັກເຮົານະ.
ມີຄົນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາບໍ່ກ້າປະໄວ້ ເຮົາຈະເອົາໄປຝາກໄວ້ ແລ້ວ
ໂດຍ
ໄປນຳກັນ.
ກະເລີຍໝົດ ບໍ່ມີຫຍັງເນາະ ແບບວ່າ ຢາກໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງແດ່ວ່າ ຄ່ານ້ຳມັນລົດ ຫຼືວ່າແນວໃດຈັ່ງຊີ້. ໂດຍ ເພາະວ່າເອື້ອຍເບິດຄວາມສາມາດແລ້ວ ແບບວ່າ ລົງທຶນຕໍ່ອັນນີ້ອັນນັ້ນກໍບໍ່ມີແລ້ວເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າຢາກໃຫ້ພາກັນເມືອ ຢາກຮອດບ້ານຮອດພໍ່ຮອດແມ່ເຈົ້າຈັບດີນະ.
ໂດຍ ໃຫ້ບ່າວວຽງນຳພາ ແລ້ວກະບ່າວວຽງເປັນຄົນທີ່ແບບຊ່ອຍເອື້ອໝົດເນາະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງອອກມາໃນກ້ອງໃນຄລິບອີ່ຫຍັງຊີ້ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເບິ່ງມາເນາະ.
ເຈົ້າກໍຟັງຄວາມລາວແຫຼະ ຮູ້ວ່າລາວຊ່ອຍກໍໄດ້ ຫຼືວ່າເຈົ້າບໍ່ຈັກຟັງຄວາມລາວບໍ່?
ແຕ່ຜູ້ໃດມາເຊື່ອອີກອະ ກໍບໍ່
ອັນນີ້ ເລີ່ມບໍ່ຈັກເມືອແລ້ວ ເລີ່ມດ່າໄປທົ່ວທີບແລ້ວ.
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ໄປເມືອຄຸຍກັນຢູ່ພຸ້ນໄປ ມັນຊິຄ່ຳໄປ.
ຊິໄດ້ຍິນໄດ້ແຮງອີ່ຫຼີ.
ຄ່ຳມັນຄ່ຳມັນຫຍັງແຫຼະ.
ເວລາເຮົາເວົ້າແລ້ວກໍມີຜູ້ອື່ນນີ້ແນະນຳມາອັນນັ້ນ.
ມັນຊິຄ່ຳໄດ້ ນັດກັນວ່າ 9 ໂມງ 8 ໂມງ 9 ໂມງ ມັນ 10 ໂມງນະ ຈັກໜ້ອຍກໍທ່ຽງບ່າຍຄ່ຳແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ເມືອອີກມື້ນີ້.
ຊິເມືອຢູ່ບໍ່ ເອີຍ ໝົດຕົກລົງນະ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຢາກຮູ້ຈັກຄຳຕອບຂໍ້ນັ້ນໄດ້ເດນະ.
ໃຫ້ປ້ຳເມືອຄືກີ້ນີ້ບໍ່ເຮັດໄດ້ເນາະ.
ຫ້າມຂຶ້ນລົດບໍ່ກີ້ນີ້ນະ?
ປ້ຳ ຢ່າວ່າຈ້ອຍຈອງຂີ້ແຮ່.
ແຮ່ສອງເທື່ອ.
ຍອມຂຶ້ນບໍ່?
ບໍ່ຍອມ.
ນະ ຂ້ອຍຈົນໄປຂາຍລົດລະ.
ກີ້ນີ້ນະວ່າຢາກເຫັນໜ້າບ່າວວຽງ. ບ່າວວຽງມາແລ້ວຊິໄປ.
ບ່າວວຽງມາແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ໄດ້ຢູ່.
ລາວເວົ້າກີ້ນີ້ ຖາມພໍ່ຈ້ອຍເບິ່ງ.
ແມ່ນບໍ່ພໍ່ຈ້ອຍ ຖາມດູ.
ແມ່ນບໍ່ພໍ່ຈ້ອຍ? ຫັ້ນເດ້.
ໄປເລີຍ ຄັນຊິເມືອກໍລາວກໍມາເລີຍ.
ຂຶ້ນລົດເນາະ.
ໄປ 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 ຂຶ້ນລົດມັນຈັ່ງບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍ.
ໄປ ໂຈມເອົາບັດນີ້.
ໂຈມເທື່ອທີສາມນະບັດນີ້.
ໄປ.
ຈັບແຂນລາວບໍ່ກັນໂຈມໄປໄດ້ລົງ.
ໄປ ໄປ.
ໃຫ້ລາວເອົາເກີບລາວພ້ອມໄດ໋.
ເອົາເກີບພ້ອມແລ້ວ.
ແຈຫ້ອງກໍຈະຍັງເອົາໄດ້ບໍ່?
ໃຫ້ເອົາເກີບ.
ຈັບລາວໄດ້ ພໍ່ຈ້ອຍ ລາວລົ້ມໄດ໋.
ລາວກິນອີກບໍ່ມື້ນີ້ກະ ອາຈ້ອຍ?
ບໍ່ເລີຍ ລາວດື່ມຊື່
ໆ ດື່ມຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ກິນ.
ເອົາ
ຄັນກິນແຮງເມົາແຫຼະ ຄັນວ່າຄັນດື່ມຍັງສ່ຳນີ້.
ລາວບໍ່ໄດ້ກິນ ລາວດື່ມເອົາ ບ່າວບອດເວົ້າແລ້ວ.
ເຊເດ້ ຄັນດື່ມຄັນເມົາ ບໍ່ທັນຮອດໃສຊ້ຳນີ້ ຍ່າງບໍ່ທັນຮອດຊ້ຳນີ້.
ຄວາມຫັນວ່າມີຕົງທີ່ທ່ອງທ່ຽວ
ກະໃບສອງມາແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່?
ມອບພາລະກິດໃຫ້ພໍ່ລູກແພດແລ້ວແບບນີ້.
ຢູ່ມອບໃຫ້ຂ້ອຍແນວໃດ?
ເອົາໄປແລ້ວນະ.
ມອບໃຫ້ພໍ່ລູກແພດເອົາ.
ຄັນເມົານະ ຂີ້ທາງໃນນະ ແນວໃດກໍອ້ວກແຕກ ຕ້ອງຂີ້ທາງຫຼັງ ຄັນເມົາ.
ມີແຕ່ວ່າຄິດບໍ່ຄິດກໍເມືອຮອດບ້ານແຫຼະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຄຸຍກັບພໍ່ກັບແມ່ເຈົ້າ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ນີ້
<coughs> ມັນຖ້າເປັນແບບນີ້ມັນຊິແຮ່ງໄປກັນໃຫຍ່ແລ້ວບາດນີ້. ອັນນີ້ແຫຼະ ມັນແມ່ນເລື່ອງຈິງ ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນຄອນເທັນ ມັນບໍ່ແມ່ນການສະແດງ ເລື່ອງຈິງ ເລື່ອງແບບນັ້ນເລີຍໂລດແຫຼະ ອັນນີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນລະຄອນນີ້ເນາະ.
ບໍ່.
ຕົກລົງຊິຂຶ້ນບໍ່ລົດ?
ເລື່ອງຈິງ ຊີວິດຈິງ.
ຂ້ອຍເລີ່ມເຫງົາແລ້ວ.
ລາວຍັງບໍ່ພ້ອມເລີຍ ຂ້ອຍເບິ່ງນີ້.
ລາວເມົາແຮງ.
ຄືວ່າເຈົ້າຢາກນອນພັກຜ່ອນກ່ອນບໍ ຄືວ່າແນວໃດ?
ເອົາເສື່ອຂຶ້ນປູທ້າຍລົດລະນອນ ອ້າຍຈ້ອຍ.
ນອນໄປນຳທາງເລີຍ.
ນະ.
ໄປ ໄປ ເອື້ອຍເນາະ.
ໄປແລ້ວກໍລຸກແລ້ວ.
ໄປ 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 ກໍລຸກໄປ ໄປ ມັນຊິຄ່ຳ ໄປ.
ເມືອບ້ານພຸ້ນແຫຼະ ເມືອຫາເອື້ອຍພຸ້ນແຫຼະ.
ລາວຢາກເມືອລະ ອັນນັ້ນລຸກ ບໍ່ໄດ້
ກັບປ້ອຍນີ້ ມາດຶງແຂນດຶງຂາ ແຕ່ຂ້ອຍນີ້ເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າແນມທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ໂຖ່ເອີຍ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໂຕນດອກ ຊິເປັນໄປຊັ້ນ.
ໂອ້ ລາວຊິເມືອຢູ່ ລາວບໍ່ໄດ້ບ້າປານນັ້ນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ກັນດີກວ່າແກ້ເນາະ. ເອົາເດ້
ບ້າປານນັ້ນແລ້ວ ເລີ່ມເວົ້າບໍ່ຟັງແຕ່ນີ້.
ກັນດີກວ່າແກ້ເນາະ.
ຟັງຫັ້ນແຫຼະ ຟັງຊິບໍ່ຟັງໜ້ອຍໝູນເນາະ.
ແຕ່ວ່າຕ້ອງພໍ່ຈ້ອຍຮັກສາ.
ເອົາແລ້ວກະແຈຫ້ອງເຈົ້າ ເຈົ້າເອົາໄວ້ແລ້ວບໍ່? ລັອກໄວ້ແລ້ວບໍ່?
ຢູ່ໃນຫ້ອງພຸ້ນເລີຍ. ເອົາແລ້ວ. ໄປນະ ອ້າຍຈ້ອຍໄປຊວມເອົານະ.
ໄປ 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 ມັນຊິຄ່ຳໄປ.
ຄ່ຳໄດ້ ຄ່ຳເມືອມາເນາະ.
ເອີ ເຜື່ອກັບເມືອກັບມາ ເສຍເວລາໄປ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປ ໄປ. ຂວດຫຍັງຫັ້ນນະ ນຳທ້ອງ? ຂວດເຫຼົ້າ.
ຂວດນ້ຳບໍ່?
ຂວດເຫຼົ້າບໍ່ ຄືຂວດນ້ຳ?
ໃນເສື້ອນະ ໃນເສື້ອ
ນຳເອິກເຈົ້າຫາ. ອໍ ເຊື່ອງຂວດເຫຼົ້າໄວ້ເອິກເລີຍອັນນີ້.
ເບິ່ງຢູ່ພໍ່ຈ້ອຍ.
ໄອ້ໝົດ.
ພໍ່ຈ້ອຍເບິ່ງຢູ່ ຂວດນ້ຳບໍ່? ຂວດຫົວເສືອ
ບໍ່ ຈັ່ງບໍ່ຊ່ວງຈັກເທື່ອເນາະ.
ເອີ ເພາະຈັ່ງບໍ່ຊ່ວງ.
ຝາຂຽວໆນະ.
ບໍ່ ພຸ້ນໆ ໃນເສື້ອບໍ່ ບໍ່ວຽງ ໃນເສື້ອພຸ້ນ.
ໂອ້ ເງິນຍັງຫຼາຍເດ້ ເຕັມກະເປົາໜຶ່ງອັນນີ້.
ອ້າວ
ກະນັ້ນວ່າແຕ່ບໍ່ມີເງິນ.
ໂອ້ ພຸ້ນ
ມີຮອດໃບ 5000.
ໂອ້ ຈະໄດ້ຂໍນ້ຳມັນລົດນຳຄົນນະບາດນີ້.
ວ່າອອກຄລິບນັ້ນແຫຼະ.
ຮູ້ຢູ່ດອກວ່າເອື້ອຍມີເງິນນະ. ໄປ ໄປ
ຊີວິດຂອງເອື້ອຍ.
ເອີ
ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ແບບວ່າຈົບສິ້ນເດີ.
ໄປ ໄປ ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ຈົບສິ້ນ ໃບ 500 ກີບນັ້ນນະ.
ໄປ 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 ເອີ ໄປ ເຮົາຊິເຕີມດອກນ້ຳມັນນະ ບໍ່ນັ້ນດອກ ໄປ ໄປ ບໍ່ໃຫ້ເຕີມດອກ ເວົ້າຫຍອກເຈົ້າຊື່ ເວົ້າໃຫ້ເຈົ້າຫົວໄດ້ ບໍ່ຫົວເນາະ ຄົນງາມມາເຮັດຂີ້ຮ້າຍບໍ່ໄດ້ເດ້ເຮີ້ຍ ຕ້ອງຍິ້ມແຍ້ມແຈ່ມໃສໃສ່ກັນໄດ້.
ທັງຊິບໍ່ຂຶ້ນລົດຄັກແລ້ວເນາະ ດຽວນີ້ນະ.
ບໍ່ຂຶ້ນຄັກແລ້ວ ບໍ່ແຕ່
ພໍ່ຈ້ອຍລາວອຸກໃຈແຮງນີ້ ຕອນເວົ້າກັນຕົກລົງກັນວ່າຊິເມືອບັດ